จ๋าอายุต่ำกว่า 18 ปีไหมเนี่ยนะว้าย ว้ายดอกนี้โอ้โห โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตของจริงบอกเลยคอมโบหนักๆแม่จ๋าอุ้ยสวยงามอ่ะ เอาเงินรางวัลเมกากันแล้วแม่จ๋าคอมโบผู้หญิงผมทองสวยเอ้ยไม่ใช่ดิผมแดงผมแดงโอ้โหดอกนี้ สุดจัดบวกมา 3,750 บาทอุ้ยหวานเจี๊ยบดอกนี้โอ้โห
กราบสวัสดีสวีดัสพี่ๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคย เอาวันนี้จะพามาเล่นเกม Lucky clover Lady นะคะ เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะ ออกมาสักพักแล้วแหละก็ยังถือว่ายังเป็นเกมใหม่อยู่นะแม่นะนี่เรียกว่าใบนำโชคนะแม่นะมันเหมือนการ์ตูนนั้นดิ เอ้าเพราะเป็นการไม่เสียเวลาไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้จัดทุนมาที่ 2,000 บาทกันเลยทีเดียวขออนุญาตใส่ bet 20 บาทล้างเค็มเลยแล้วกันนะ วันนี้ทุนเยอะนะแม่นะแม่หนาไปลุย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 ตัวแม่อย่างเราๆนะจ๊ะมาดูกันซิว่าวันนี้จะแตกปะ เกมใหม่จะทำพิษหรือเราจะทำพิษเกมใหม่นะเอ้ยน้องเจมาเปิดประเดิมดอกแรกค่ะ ตัวคูณคูณ2สวยงาม160 บาทไม้แรกของเราถือว่าสุดยอดค่ะ ไม้แรกของเราสวยงามนะคะโอ้โหแต่ว่าหมดไวมากเช่นกันนะแม่นะ ไปขออนุญาตใส่ bet 50 บาทเลยแล้วกันนะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปใจนะแม่นะ30 รอบจ้าไปลุยกันเลยดีกว่าดอกนี้เคด้วยของเราตัวคูณ อยู่ไหนอ่ะไม่มานะบวก375ก็ถือว่าโอเค อาเคด้วยรอบที่2ตัวคูณไม่มีเหมือนเดิมค่ะ200 บาทแม่จ๋าโอ้โหรู้สึกว่าวันนี้จะแตกอยู่นะแม่นะเปิดประเดิมมาได้สวยงามนะคะเอาตัวคูณตัวคูณตัวคูณ โอ้โหตัวคูณดอกนี้โอ้โหตัวว้ายดอกนี้คูณ5จ้ะแม่จ๋า25เป็น10นะจ๊ะเงินรางวัลก้อนโตบวกมา 1,000 บาทกันเลยทีเดียวเชียวนะ เอาสิวันนี้หวานเจี๊ยบนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอของน้องไม่มีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานของ FC น้องมิวมิวเท่านั้นนะจ๊ะอายุต่ำกว่า 18 ปีไหมแน่นะว้าย ว้ายดอกนี้โอ้โห โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตของจริงบอกเลยคอมโบหนักๆแม่จ๋าอุ้ยสวยงามอ่ะ เอาเงินรางวัลเมกากันแล้วแม่จ๋าคอมโบผู้หญิงผมทองสวยเอ้ยไม่ใช่ดิ ผมแดงผมแดงโอ้โหดอกนี้ สุดจัดบวกมา 3,750 บาทอุ้ยหวานเจี๊ยบดอกนี้ โอ้โหแม่จ๋า ช็อตดีช็อตเด็ดตัวคูณมาไหมไม่มีไม่เป็นไรจ้ะตัวคูณไม่มีก็ไม่เป็นไรนะแม่นะ เอาว้ายดอกนี้คูณ13 79 บาทเสียดายจัง เสียดายจังมันคูณน้อยเกินมันแตกน้อยว่ะมาลุยกันต่อค่ะวันนี้เล่นของ DGA 168 นะจ๊ะที่รักทุกคนเอาใครยังไม่เคยเป็นสมาชิกของ TGA 168 ลองสมัครดูสักครั้งนะคะถือว่าเปิดใจเนาะแม่เนาะเปิดใจดูซิไปดูโปรโมชั่นของเขากันซิว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจและเหมาะสมกับเรานะแม่นะลุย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  ไปเราจะได้รวยๆด้วยกันนะแม่นะ หลังจากจบ bet 50 บาทขออนุญาตขยับเป็น bet 100แล้วกันนะคะวันนี้จัดทุนมา 2,000 บาทเท่านั้นนะมาซื้อ scatter กันดีกว่านะซื้อ free game ดีกว่ามา ไปลุย 2,500 เท่านั้นที่จะครองโลกแม่จ๋าโอ้โห15 หมุนนะการหมุนฟรีหมุนฟรีอะไรฉันซื้อไป 2,500 เมื่อกี้ เอามาลุ้นตัวคูณกันแม่จ๋ามาขอให้แตกๆปังๆนะลูกนะไปลุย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 นะ ลุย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 ใช่ไหมไปลุยกันเลยดีกว่าจ้ะแม่จ๋ามาดูกันซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงสำหรับเคด้วยดอกนี้สวยงามไหม สวยงามไหมตัวคูณมาแล้วเปิดประเดิมโอ้โห เฮ้ยไม่มีตัวคูณโอ้โหคูณ2อ่ะไม่เป็นไรคูณ2ก็ได้ คูณ2ก็เลี้ยงเหมือนเดิมบอกแล้ว อ่ะเงินรางวัลก้อนโตกันแล้วจ้ะแม่จ๋าโอ้โห รางวัล super mega เอาอย่าเพิ่งซูเปอร์สิรางวัล mega กันอยู่นะ mega บางนานะโอ้ไม่ใช่นะอ่ะ super mega บอกว่า 1,500 บาทเท่านั้นนะแม่นะโอ้โห ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้คืนทุนแล้วเพิ่งหายไป3หมุนเองแม่จ๋า เมื่อกี้ 2,250 บาทนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เคด้วยเคด้วยดอกนี้ตัวคูณมาตัวคูณมาตัวคูณมาโอ้โห ดอกนี้ไม่มีตัวคูณบอกมา30 บาทไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นคนสวยแล้วก็จิตใจดีมากนะ มาไปลุยเบียร์ หูชีต้าจ้าดอกนี้75 บาทเสียดายไม่มีตัวคูณนะเป็นตัวแพงด้วยประเด็นอะ พี่ๆท่านไหน FC ท่านไหนอยากให้ได้เบียร์ไหมสามารถคอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องมิวจัดให้แน่นอนนะแม่นะไม่ต้องเกรงใจนะ ขออย่างเดียวกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยได้ไหม จะได้มีสปอนเซอร์เข้าเยอะๆไงเดี๋ยวเขาจะถอนสปอนเซอร์ออกจากแล้วเนี่ย เอาตัวคุณไม่มานะมีแต่เบียร์โอ้โห30 บาทจ้ะ หลังจากจบ free game นะมาลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันโอ้โหตัวแรกไม่มาตัวที่3มาเนี่ยโอ้ยดอกนี้คูณ8ก็คิดดู120คูณ8อ่ะ เอาเรื่องมาล่ะ เงินรางวัลก้อนโตกันอีกแล้วนะคะบวกมา960 บาทแม่จ๋า สวยงามเหลือเกินนะไปกันต่อเลยดีกว่าปะ เงินรางวัลรวมเมื่อกี้ซื้อไป 2,250 บาทนะจ๊ะบวกมาที่เท่าไหร่เอ่ยเอาได้กำไรอยู่ <laughs> ได้กำไร300 บาทไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาขออนุญาตค่ะอย่าเป็น bet 100เลยแล้วกันนะคะมา ซื้อสักเล็กน้อยนิดหน่อยกันนะแม่นะก่อนจากไปนะไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันซิ bet 100จะเป็นไงจะปังเปล่าจะปังปุรีมาตัวคูณตัวคูณตัวคูณโอ้โหตัวคูณไม่มีค่ะมีแต่เคด้วยมา75 บาทไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพราะวันนี้รู้สึกว่าจะแตกหนักจัดเต็มจริงๆเด้อแม่เด้อ ง่วงนอน ตัวคูณมาอย่างโอ้ยดอกนี้คูณ10 200ค่ะสวยๆเงินรางวัลรวมนะจ๊ะแม่จ๋าง่วงนอนไปหนึ่งแมตช์นะง่วงนอนจริง อ่ะ ตัวคูณไม่มีค่ะเป็นน้องเอแทน200 บาทก็ถือว่าเอาเรื่องนะ scatter มาแน่แม่จ๋าเอาสิเอาสิมาหรือเปล่าไม่มาว่ะ <laughs> โอ้โหเชียร์ขนาดนี้ต้องมาแล้วเลยไหม ตัวคูณค่ะตัวคูณเท่านั้นที่จะครองโลกแม่จ๋าสวยงาม60 บาทนะแม่นะ โอ้โหแย่เลยตัวคูณไม่มางงมาก <laughs> scatter ก็มาทีละนี่แหละเนาะทีละนิดทีละหน่อยดอกนี้คิว300 บาทจ้ะแม่จ๋าเอาสำหรับน้องเจไม่มีตัวคูณนะแม่นะไปลุยกันเลยไปลุยกันต่อนะเป็นไงบ้างเคด้วยมีตัวคูณไหมไม่มีค่ะ400 บาทถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะว้ายตัวคูณมาตัวคูณไม่มี <laughs> เคด้วยมาดอกนี้ดอกนี้750 บาทเคด้วยเต็มกราฟถือว่าสวยงามค่ะแม่จ๋าเอาสัญลักษณ์โอ้ยลืมอยู่นี่ไม่มีวายดีวะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับพามาเล่นเกม Lucky Clover Lady นะหรือว่าใบนำโชคของเรานะมิวมิวพามาเล่นเกมใหม่ของค่าย PG นะถือว่าสนุกสนานแก้เครียดแก้เคล็ดกันตามระบบนะแม่นะวันนี้จะทุนมา 2,000 บาทบวกมา 5,500 ได้กำไรประมาณ 3,000 กว่าบาทนะแม่นะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่เสียไปนะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเหมือนน้องมิวมิวสามารถคลิกข้างล่างได้เลยนะคะน้องเล่นของ TGA 168 นะ ลองดูลองสมัครสมาชิกเขาดูจะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะแม่นะเอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย